ซองที่ห้า ซองที่ห้าจะได้โฮโลแกรมหรือเปล่า สวัสดีครับทุกคนพบกับช่องอลเวงนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดการ์ดจากขนมโอเดนย่ากันนะครับผมนี่นี่ตัวนี้เลย วันนี้ได้มาสิบซอง เราจะเปิดได้การ์ดพิเศษ เอส อาร์ หรือการ์ด ยู อาร์ หรืออะไร เรามาดูเลยวันนี้เราจะได้อะไรกันได้กันมาสิบซองนะครับ
นี้เราก็ได้
พอดีเมื่อวันก่อนผมเปิดไปสามซองนี่ สามซองนี้เปิดไปแล้วได้โฮโลแกรมมาหนึ่งใบนะครับฟรีเซอร์ นี่ที่เหลือก็เป็นการ์ดธรรมดานะครับ วันนี้เราจะได้โฮโลแกรมหรือว่าการ์ด ยู อาร์ กันหรือเปล่าเรามาดูกันก่อนเราขอเก็บมันก่อน โอเคมาเจอกับซองแรกเลยนะ ใบแรกจะได้เป็นอะไร เอาเป็นกุลุลินนะครับผม โอเค ซองที่สองกันเลย แบบซองสองเปิดมาแล้วได้ ยู อาร์ อะไรอย่างงี้ก็ดีนะ อยากได้ปั๊มทองบ้าง โอเคครับ สองซองผ่านไป ซองที่สาม โอ้ยังไม่มานะครับ พิกโกโล พิกโกโล โฮโลแกรมยังไม่มาเลย อันนี้ซองที่สี่แล้วปะ โอเค เดี๋ยวไปกันแบบ ช้าๆดีกว่า ซองที่สี่นะครับ เราจะได้อะไร อ่า คุณลิลินอีกแล้ว ได้เป็นโกคูนะครับผม โงกุลนั่นเอง ซองที่ห้า ซองที่ห้าจะได้โฮโลแกรมหรือเปล่า ไม่ได้ เอ้ย โฮโลแกรมมาแล้ว อ่าโกฮังนะครับผม แต่ว่าเป็น การ์ดโฮโลแกรมธรรมดานะ ไม่ได้ปั๊มทองนะเนี่ย สวยมากเลยใบนี้ สวยงามมาก โอเค ไปต่อซองที่ หกนะครับผม ยู อาร์ มาสักใบสิ ยู อาร์ อยากได้ กุลินอีกอะ การ์ดวันนี้จะได้อะไร ได้เป็นโงกุลนะครับ ซองที่เจ็ดนะครับ โอเค อันนี้ใบซ้ำใช่ปะอืมนี่ใบแรกเนี่ยที่ผมได้แบบเป็นแนวนอนอะ โงกุลพิคโล โอเค ซองที่แปด เฮ้ย ยู อาร์ ไม่มาเลย มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย ใบนี้จะได้อะไร โอ้โห โกหัง ซองที่เก้านะครับผม จะมาหรือเปล่า ซองสุดท้ายแล้ว ตอนนี้จะได้แล้ว เมื่อกี้ขอบมาแล้ว ไม่ใช่ <laughs> ลุ้นลุ้นด้านนี้ลุ้นด้านนี้ อ๋อ ครับสรุปว่าวันนี้เราได้โฮโลแกรมมาแค่ใบเดียวนะยังไม่ได้แบบขอบทองเลย นี่ที่เราได้มา มีทั้งหมด ยี่สิบใบ แต่วันนี้เราได้โฮโลแกรมมานะครับผมเป็น ใบนี้ สวยงามเลย โอเคครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับผมถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ จะทำให้ดีกว่านี้ครับคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย